ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาพระสมุทรเจดีย์ ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center หรือ GECC ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส เป็นรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงการคลัง บริหารงานโดย นายธนารัตน์ งามวลัยรัตน์ ผู้จัดการธนาคาร นายชัยยุทธ รื่นจิต ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันออก และนายขวัญจิต โอลานกิจ ผู้อำนวยการสำนักงานธกส จังหวัดสมุทรปราการ สาขาพระสมุทรเจดีย์ ภายใต้การบริหารงานของนายมนตรี โตจำศรี ผู้จัดการสาขา
สวัสดีครับ ผมมนตรีโตจำศรีนะครับ ผู้จัดการธกส สาขาพระสมุทรเจดีย์นะครับ ซึ่งธกสสาขาพระสมุทรเจดีย์เนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ ก็รับผิดชอบ ในตำบลทั้งหมดห้าตำบลเนาะมีตำบลในคลองมาปรากฏตำบลคลองมาปรากฏตำบลนาเกลือ อำเภอแหลมฟ้าผ่าแล้วก็อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ ธกสนะครับก็เข้าโครงการ ศูนย์ราชการสะดวกนะครับ ซึ่งผมจะแนะนำว่าของธกสสาขาพระสมุทรเจดีย์เนี่ย มันมีความพิเศษมากกว่าศูนย์ราชการสะดวกที่อื่นอย่างไรนะครับ ประการแรกเลยนะครับ ธกสเราเนี่ย ให้บริการลูกค้าผ่านระบบ เอ คิว นะครับลูกค้าสามารถจองคิวทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกรรมเงินกู้ ธุรกรรมเงินฝาก การจัดทำบัตร เอ ที เอ็ม ได้นะครับ อันที่สองนะครับ ธกสเนี่ยสามารถให้บริการลูกค้านอกสถานที่ทางด้านเงินกู้แล้วก็เงินฝากได้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลามาที่ธนาคารนะครับธกสจะออกไปบริการลูกค้าที่ที่บ้านเอง นะครับ อันที่สามนะครับธกสนะครับให้บริการนะครับในเรื่องของนโยบายรัฐ เช่นการให้กู้เงินฉุกเฉินโควิดนะครับ แล้วก็การให้การยืนยันสิทธิ์นะครับ ตามโครงการเราชนะผ่านระบบของธนาคาร ซึ่งมีผู้ใช้บริการประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะครับ ซึ่งธกสก็สามารถให้บริการได้แล้วเสร็จภายใน หนึ่ง เดือนนะครับ อันนี้นะครับ อันที่สี่นะครับธกสนะครับ มุ่งมั่นพัฒนาให้ลูกค้าปรับเปลี่ยนวิธีการการผลิตนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นโดรนนะครับ การใช้เทคโนโลยี จี พี เอส นะครับ การใช้เทคโนโลยี โซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อให้ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนการผลิตให้สามารถผลิตได้ตรงความต้องการและรวดสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ประการสุดท้ายนะครับธกสนะครับ มีความคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าธกสเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือเกษตรกรทุกๆท่านนะครับ ให้มีการพัฒนาในเรื่องของของการผลิตนะครับ และธกสคาดหวังว่าลูกค้าจะมีความพึงพอใจ และก็กลับมาใช้บริการของธกสอีกในอนาคตครับ ขอบพระคุณครับ
มีลูกค้าจำแนกได้ดังนี้ ลูกค้าด้านสินเชื่อจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คน ลูกค้าด้านเงินฝาก สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบ บัญชี ธกส.สาขาพระสมุทรเจดีย์มีพนักงานทั้งหมด สิบหก คน มีนโยบายของส่วนงาน และทางสาขาได้แต่งตั้งคณะทำงานศูนย์ราชการสะดวก เพื่อนำไปสู่การยกระดับการให้บริการและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ก่อให้เกิดความพึงพอใจในการให้บริการ รวมทั้งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี สร้างความเชื่อมั่นแก่ส่วนงานภาครัฐ ธกส.สาขาพระสมุทรเจดีย์ปฏิบัติงานตามภารกิจของธนาคารและสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของธนาคาร ซึ่งลักษณะงานบริการประชาชน ทั้งงานบริการด้านธุรกรรมทางการเงิน ธุรกรรมด้านสินเชื่อ งานตามนโยบายรัฐ รับปรึกษาและแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับประชาชน ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเงินครบวงจรและทันสมัย ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี มีการนำระบบดิจิทัลเข้ามาใช้ ไม่ว่าจะเป็นระบบบัตรคิวอัตโนมัติ ระบบจองคิวออนไลน์ เพื่อการให้บริการได้อย่างรวดเร็ว และเป็นธรรมกับผู้มาใช้บริการ โดยเท่าเทียมกันตามลำดับก่อนหลัง ระบบสังคมไร้เงินสด ระบบตรวจสอบข้อมูลต่างๆ จากส่วนงานอื่นๆ ซึ่งประชาชนสามารถใช้บริการได้อย่างไร้ขีดจำกัด ทุกที่ทุกเวลา และตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีช่องทางการบริการในธุรกิจหลักจำนวน สี่ ช่อง เคาน์เตอร์บริการ หนึ่ง เคาน์เตอร์ พนักงานการเงินทุกคนสามารถให้บริการทางด้านการเงินแบบครบวงจรในรูปแบบ One Stop Service มีช่องทางบริการสำหรับคนพิการ พระภิกษุ คนชรา มีช่องทางการให้บริการส่วนราชการ โดยให้ผู้มาใช้บริการในจุดเดียวแบบเบ็ดเสร็จ ด้วยสภาวะการในปัจจุบันที่ธนาคารได้เน้นในระบบ ไอ ที ทำให้การบริการสามารถเข้าถึงได้ทุกพื้นที่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพื้นที่ห่างไกล ผ่านการบริการผ่าน Mobile Unit เพื่อให้บริการที่สอดคล้องกับความต้องการผ่านแบบสอบถามความต้องการ การบริการนอกสถานที่สำหรับคนพิเศษ หรือการมีส่วนร่วมกับส่วนราชการ เช่นอำเภอ จังหวัดเคลื่อนที่ การให้ความรู้ทางด้านการเงิน การส่งเสริมการออมผ่านโรงเรียนธนาคาร ประชาชนสามารถใช้บริการของธนาคารได้อย่างหลากหลายช่องทาง โดยมีสถิติดังนี้ บริการผ่านตู้อัตโนมัติ สามารถฝากถอน โอนจ่ายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีจำนวนผู้ใช้บริการ แปดพันแปดร้อยสี่สิบหก ราย คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเป้าหมาย หนึ่งหมื่น เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ราย การให้บริการผ่านแอป A-Mobile ให้บริการธุรกรรมทางการเงินออนไลน์ ซึ่งมีธุรกรรมเช่น การถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร โอนเงิน ชำระค่าสินค้า มีผู้มาใช้บริการ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ราย คิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเป้าหมาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ราย จัดให้มีบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ มีป้ายประชาสัมพันธ์ข่าวสาร มีศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์แก่ผู้มาใช้บริการผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ร้องเรียนผ่านผู้จัดการสาขาโดยตรง ผ่านเบอร์โทรศัพท์ที่ติดประกาศไว้ มีการออกแบบสถานที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการสามารถเข้าถึงได้ เพื่อให้สามารถใช้บริการได้สะดวกรวดเร็ว ธนาคารมีระบบบริการประชาชนแบบออนไลน์ เช่น การให้บริการผ่านแอป A-Mobile ทำให้ผู้มาใช้บริการสามารถทำธุรกรรมฝากถอน จ่าย สืบหาความรู้ต่างๆ ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วในทุกที่ทุกเวลา ตลอดจนช่องทางติดต่อ ร้องเรียนผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งสามารถให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ ธนาคารยังมีระบบแจ้งเตือนสถานะผู้ใช้บริการ เช่น ระบบ เอส เอ็ม เอส Alert การตรวจสลากออมทรัพย์ ธนาคารเน้นศักยภาพและทักษะการบริการที่จำเป็นและทันสมัยแก่พนักงาน อีกทั้งพนักงานมีความคิดริเริ่มในการพัฒนาการให้บริการ จนเกิดความประทับใจแก่ผู้รับบริการ เช่น การช่วยเหลือ หรือการจัดช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับลูกค้า หรือกลุ่มเกษตรกรลูกค้า การให้บริการนอกสถานที่ของผู้ต้องการความช่วยเหลือ โรงเรียนธนาคาร การสนับสนุนโครงการ ทุนอาหารกลางวันในโรงเรียน มีการติดตามผลการปฏิบัติงานในการประชุมประจำเดือนทุกๆเดือน และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของพนักงานในสาขาเพื่อร่วมกันทบทวน และออกแบบระบบงานให้มีความสะดวกไม่เป็นภาระกับผู้มาใช้บริการ มีการเชื่อมโยงจากส่วนงานอื่น เพื่อนำมาใช้กับงานบริการของธนาคาร การใช้ข้อมูลจากทะเบียนราษฎร์ การใช้ข้อมูลจากกรมบังคับคดีในการตรวจสอบการเป็นบุคคลล้มละลาย การใช้ข้อมูลจากเครดิตบูโรเพื่อตรวจสอบสถานะภาระหนี้สินของลูกค้าก่อนการให้สินเชื่อเป็นต้น
สวัสดีครับ ผมในนามของผู้ผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่ง มีความรับผิดชอบดูแล สำหรับ ธกส.สาขาพระสมุทรเจดีย์ที่เข้าร่วม GECC ในครั้งนี้นะครับทางสำนักงานนี่ก็ให้การสนับสนุนเต็มที่เพราะว่าการดำเนินการ เพื่อการให้บริการประชาชนเนี่ย ที่สะดวกในทุกด้านเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อ ผลประกอบการในระยะยาวและอย่างยั่งยืน ซึ่ง เป็นผลดีแก่ธนาคารเองนะครับทั้งยังอำนวยความสะดวกกับ ตัวประชาชนที่มาใช้บริการนะครับสำหรับ นวัตกรรมในช่วง ที่ผ่านมานะครับ ธนาคารก็ให้การสนับสนุนลูกค้าโดยการแบ่งกลุ่มลูกค้าออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะครับสำหรับกลุ่มแรกคือกลุ่มที่พอช่วยเหลือตัวเองได้ นะครับก็ธนาคารก็จะให้ความรู้ทางการเงินโดยเฉพาะการให้บริการผ่าน ไลน์ บี เอ ซี ซึ่งเรื่องของการนัดหมายงานเรื่องของการทำสัญญาดิจิตอล อันนี้เป็นความสะดวกสำหรับลูกค้าที่พอช่วยเหลือตัวเองได้ นะครับสำหรับลูกค้าที่กลุ่มที่สองนะครับซึ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยหรือช่วยได้พอปานกลางหรือพอที่ที่ที่จะต้องให้คำแนะนำ บ้าง กลุ่มนี้ ทางธนาคารก็ ในช่วงการพักหนี้ของ โครงการ ของธนาคาร โครงการพักชำระหนี้เนื่องมาจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับโดยการที่ให้พนักงานของเราทุกคนเนี่ยออกไปพบตัวลูกค้านะครับทุกราย เพื่อที่จะไปตรวจสุขภาพทางการเงินของลูกค้าเอง แล้วก็นำมากำหนดมาตรการว่าตรงไหนพอที่จะมีศักยภาพอะไรบ้างมาจำแนกกลุ่มลูกค้าออกเป็นกลุ่มๆนะครับกลุ่มที่ที่ที่พอมีศักยภาพในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ใน อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ใน ที่เรียกง่ายๆว่าพื้นที่สันดอนปากแม่น้ำชุ่มน้ำพอสมควรบางพื้นที่ต้องนั่งเรือ ไปพบปะลูกค้านะครับ ซึ่งมองอาทางธนาคารมองเห็นว่าบางพื้นที่มันมีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อเสริมรายได้ให้กับอาชีพหลักซึ่งเป็นอาชีพประมงแล้วค่อนข้างมีปัญหาในช่วงวิกฤตโรคระบาดโควิดนะครับโดยการส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนแทน นะครับโดยเฉพาะ บ้านขุนสมุทรจีนซึ่งธนาคารก็ประมาณการแล้วว่า ก่อนที่จะมีโครงการกับหลังมีโครงการเนี่ย ทำให้ประชากร ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่มีรายได้เพิ่มเป็นสามเท่าของของในภาวะปกตินะครับในกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง อยู่ในพระสมุทรเจดีย์เหมือนกัน นะครับเป็นลูกค้าที่ศักยภาพต่ำและก็มีรายได้เป็นรายวันซึ่งโดนผลกระทบจากกฎหมายการทำประมงระหว่างประเทศนะครับหรือ ไอ ยู ยู ซึ่งไทยประเทศไทยก็โดนผลกระทบดูเหมือนกัน ชาวประมง ซึ่งเป็นรายย่อยซึ่งมีรายได้เล็กๆน้อยๆเบี้ยหัวแตกเนี่ย ธนาคารก็ให้การสนับสนุนโดยการ สร้างแบรนด์สินค้าให้ นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ พระสมุทรเจดีย์เป็นพื้นที่ที่ที่ มีสัตว์น้ำชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่าเคยนะครับซึ่งเอาไปทำกะปิ โดยปกติเคยขึ้นที่พระสมุทรเจดีย์นี่เป็นปริมาณที่มากที่สุดในประเทศไทยแต่ว่าส่งไปแปรรูป ที่ต่างจังหวัดนะครับเช่นระยองที่ทางใต้ ได้ได้ได้รับ วัตถุดิบจากนี้ไปนะครับแต่ทำยังไงให้คนในพื้นที่เขามีรายได้ แล้วก็มีมีการจับ มีการจับสัตว์น้ำได้ตลอดทั้งปี นะครับโดยการทำประมงอันนี้ก็ธนาคารก็ให้การสนับสนุนนะครับส่วน มีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่ธนาคารเห็นว่า ไปไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับก็ ธนาคารก็จัด จะจัดโครงการพูดง่ายๆคือ ร่วมกันดูแล หนี้สินร่วมกับชุมชนนะครับโดยชุมชนเป็นผู้จัด จัดการเพราะว่าชุมชนเป็นผู้ใกล้ชิดกับตัวลูกค้าของธนาคารมากที่สุดมากกว่าพนักงานของธนาคารอีกนะครับเขาอยู่ในชุมชนเขารู้ที่มาของรายได้ที่ที่ชัดเจนมากกว่าธนาคารธนาคารก็ร่วมมือกับชุมชนให้ชุมชนเป็นผู้บริหารจัดการหนี้ก้อนนี้แทนนะครับโดยโดยถ้าชุมชนเรียกเก็บหนี้จาก ผู้มีรายได้น้อย รายเล็กและรายรายเล็กรายน้อยได้เนี่ยก็เอาไปบำรุงชุมชนเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนของชุมชนนั้นๆแทนนะครับ
ธกส.สาขาพระสมุทรเจดีย์มอบหมายงานกลยุทธ์ทำหน้าที่เป็นผู้รับโทรศัพท์ประจำสาขาตลอดจนดูแลตรวจเช็คอุปกรณ์เครือข่ายให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มีการซักซ้อมให้ความรู้แก่ผู้รับโทรศัพท์ผ่านการประชุมประจำเดือนกรณีมีผู้ต้องการติดต่อผ่านทางโทรศัพท์เช่นการรับเรื่อง การส่งต่อส่วนงานที่รับผิดชอบโดยตรง มีการจัดทำฐานข้อมูลผู้ขอรับบริการเรื่องติดต่อ และเนื่องจากด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ธนาคารมีการปรับเปลี่ยนการให้บริการของธนาคารเพื่อลดการระบาดของโควิด สิบเก้า เนื่องด้วยในสถานการณ์ปัจจุบัน ธนาคารได้เล็งเห็นความสำคัญของการทำงานในด้านการให้บริการประชาชนที่อยู่ในสภาวะพบกับโรคระบาด เศรษฐกิจมีการชะลอตัว อัตราการว่างงานเพิ่มขึ้น ค่าครองชีพสูงขึ้น ทำให้ธกส.ได้เล็งเห็นความจำเป็นในการพัฒนาระบบการทำงานที่ต้องเอื้ออำนวยกับประชาชนในทุกๆด้าน ธนาคารจึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ด้านต่างๆมาใช้เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน รวมถึงนำเอาเทคโนโลยีต่างๆมาช่วยเพื่อการบริการประชาชนอาทิเช่น ระบบให้จองคิวออนไลน์ในการทำธุรกรรมต่างๆ การใช้แอป A-Mobile เพื่อให้ประชาชนสามารถทำธุรกรรมต่างๆได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งเป็นการดำเนินการเพื่อรองรับ Thailand สี่จุดศูนย์ ธนาคารนำระบบดิจิทัล มาให้ผู้บริการใช้จนสามารถใช้บริการได้ทุกๆด้าน ได้ทุกที่ทุกเวลา และลดระยะเวลารอคอยและการเดินทาง ปัจจุบันสาขาพระสมุทรเจดีย์ได้นำระบบแอป A-Mobile ให้บริการธุรกรรมการเงินออนไลน์ ถอน โอน จ่าย โดยมีลูกค้าลงทะเบียน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเป้าหมาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ราย การลงทะเบียนขอรับสินเชื่อที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน สองพันหกร้อยสิบห้า ราย คิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเป้าหมาย สองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย การตรวจสอบข้อมูลการโอนเงิน การแจ้งเลขที่บัญชีรับเงินตามมาตรการเยียวยาเกษตรกรผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม และการบริการช่องทางติดต่อร้องเรียนผ่านออนไลน์อีกจำนวน สี่ ช่องทาง เช่น Facebook ธกสบริการด้วยใจ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช อีเมล contact at sign b a a c dot o r dot t h ตลอดจนนำปัญหาและความต้องการของผู้รับบริการ และคิดค้นวิเคราะห์เพื่อออกแบบการบริการ เช่น การจองคิว เพื่อทำธุรกรรมต่างๆ การลดแบบฟอร์มต่างๆ ให้มีความสะดวกรวดเร็ว ธนาคารมีการประเมินความพึงพอใจของประชาชนในการบริการดังนี้ ธนาคารจัดตั้งบริษัท ดิสตอม เอเชีย จำกัด ดำเนินการวิจัยประเมินผลความพึงพอใจของลูกค้า ผู้ใช้บริการ และผู้มีส่วนได้เสียต่อการบริการและธรรมาภิบาลของธกส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่าความพึงพอใจโดยรวมเฉลี่ยคะแนน เก้าจุดหกเจ็ด คะแนน การประเมินความพึงพอใจของผู้มาใช้บริการหลังการใช้บริการทันที มีการจัดทำแบบประเมินความต้องการปีละสองครั้งเพื่อรับทราบความต้องการ ธนาคารมีระบบรับฟังเสียงของลูกค้า Voice of Customer ซึ่งลูกค้าสามารถแสดงความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ การร้องขอผ่านระบบโซเชียล ในระบบ วี โอ ซี ได้จำนวน สิบสาม ช่องทาง การประเมินณจุดบริการผ่านกล่องประเมินความพึงพอใจ โดยสรุปผลประเมินและนำเข้าที่ประชุมสาขาเพื่อปรับปรุงการให้บริการ นอกจากการให้บริการผ่านเคาน์เตอร์บริการ และการให้บริการผ่าน A-Mobile แล้ว ธนาคารยังมีการให้บริการ Banking Agents ซึ่งประชาชนสามารถใช้บริการการให้บริการร่วมโดยผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เซเว่น อีเลฟเว่น ไปรษณีย์ ตู้เติมเงินบุญเติม และประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่ลูกค้าธนาคาร สามารถใช้บริการถอนหรือฝากเงินผ่านธนาคารอื่นๆ เช่น การฝากหรือถอนเงินของธนาคารกรุงศรีอยุธยา ซึ่งการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการประชาชนทำให้สามารถใช้บริการได้ทุกพื้นที่ทุกเวลา การติดตามสถานะบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ประสบปัญหาในเรื่องของค่าครองชีพ ธนาคารได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้น ในการเพิ่มทุนสำหรับประกอบอาชีพ และเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในช่วงการเกิดโรคระบาด ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวต้องแข่งกับสภาวะเวลาที่จำกัดและเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบาดนั้น ธนาคารจึงได้ดำเนินการจัดทำระบบการให้บริการ เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของการป้องกันการเกิดการระบาดของเชื้อโรค เช่น การจัดการสถานที่เพื่อป้องกันการเกิดการระบาดของโรค การเว้นระยะห่างทางสังคม ป้องกันการแพร่ระบาด ณ สถานที่ให้บริการ ซึ่งธนาคารได้เปิดลงทะเบียนสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินผ่านระบบออนไลน์ ผู้สนใจสามารถเข้า บี เอ เอ ซี Family ได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อให้เกิดความสะดวก ธนาคารได้ให้บริการด้วยระบบ เอส เอ็ม เอส Alert เพื่อทราบสถานะของการใช้บริการของผู้ใช้บริการ เพื่อแจ้งเตือนและเพื่ออำนวยความสะดวกและความเคลื่อนไหวของบัญชีเงินฝาก ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านการให้บริการ ด้านการเงินครบวงจร ตอบสนองความต้องการของลูกค้าในปัจจุบัน และส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการให้บริการ เพิ่มโอกาสทางการแข่งขันทางด้านธุรกิจ นอกจากนี้ ธนาคารยังเปิดเว็บไซต์ในมาตรการเยียวยาเกษตรกร ให้กับเกษตรกรที่มีบัญชีธกส ลงทะเบียนแจ้งเลขที่บัญชีธนาคารอื่น เพื่อรองรับเงินเยียวยาตามโครงการช่วยเหลือเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เดือนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน โดยสามารถตรวจสอบผลการโอนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม สะดวกทุกที่ทุกเวลา และเพื่อปรับตัวเข้าสู่สังคมไร้เงินสด ธนาคารได้ให้บริการระบบ คิว อาร์ Code ร้านน้องหอมจัง ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าโดยการสแกนผ่าน คิว อาร์ Code โดยไม่ต้องใช้เงินสด ส่วนเจ้าของร้านค้าได้รับเงินโอนเข้าบัญชีทันที ไม่ต้องกังวลกับธนบัตรปลอม หรือการเตรียมเงินสดเป็นเงินทอน อีกทั้งได้รับดอกเบี้ยเป็นเงินฝากอีกด้วย บัดนี้เราพร้อมแล้วที่จะรักษามาตรฐานการเป็นศูนย์ราชการสะดวก หรือ Government Easy Contact Center หรือ GECC ภายใต้คำว่า สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย